สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่เวทีกลางครับ ระบบเสียงโดยอุบลสายันซาวด์นะครับ ชุดที่ไปกับ อ่า เสียงอีสานครับ รถตู้ลำโพงนะครับ โอ้ โซเฟอร์เราเฮียนาน ถอยรถตรงบ่นี่เฮียนาน ถอยรถตรงอยู่บ่ ชุดที่ไปกับเสียงอีสานนะครับ นี่ครับ ตู้วอเทคนะครับ ชุดที่ไปกับเสียงอีสาน เวทีก็น่าจะมาจากภาคกลางนะครับ น่าจะมาจากภาคกลางครับเวที ตอนนี้ทีมงานกำลังติดระบบไฟแสงสีครับ สวัสดีครับ ทีมงานกำลังใส่ไฟแสงสี ไฟแสงสีคือหลายแท้อาจารย์ ไฟแสงสีคือหลายแท้ โอ้ ติดหลาย โอ้ ผู้เต๋าคอนวอย สวัสดีครับ โอ้ บ่าวสัน สวัสดีครับ บ่าวสันก็มา ผู้เต๋าคอนวอยก็มา ตู้ลำโพงครับ อ่า วาเทคนะครับ อุบลสายันซาวครับ ชุดที่ไปกับเสียงอีสานครับ กำลังติดตั้งครับ มื้ออื่นคอนเสิร์ตพี่เสดิร์ดครับ น่าจะใช่ครับ น่าจะเป็นคอนเสิร์ตพี่เสดิร์ด น่าจะมีหลายๆวงอยู่นะครับ ทัดลูปมาจากภาคกลางนะครับ มื้ออื่นมาเบิ่งมาฟังกันครับ ตอนนี้โอ้จังหยังเป็นหยังครับ ในอำเภอเบิ่งไฟบีมครับพุ่น หลายจุดแห้งครับเวทีเครื่องเสียงครับ เบิ่งไฟบีมรถครับ เต็มไปหมดแล้วครับ พนมไพรไม่สงบแล้วครับ พนมไพรลุกเป็นไฟ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ บุญบั้งไฟพนมไพรครับ มาเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็เซตระบบแล้วครับ มื้อนี้ติดตั้งครับ เวทีกลางนะครับ